คราวนี้มาถึงราศีมกรนะครับชาวราศีมกรในเดือน เมษายนนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับชาวราศีมกรก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมจนถึงวันที่ 19 มกราคมนะครับมาดูกันนะครับว่าชาวราศีมกรเป็นยังไงบ้าง นะครับ นะครับชาวราศีมกรช่วงจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะจริงจังเอาใจใส่ในเรื่องของคำว่าครอบครัวนะครับเพียงแต่ว่าช่วงจังหวะนี้ก็จะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเกิดขึ้นในครอบครัวด้วยอย่างเช่น การทะเลาะเบาะแว้งการแตกแยกรวมถึงเรื่องการซ่อมบ้านการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งความวุ่นวายต่างๆน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสักปลายๆเดือนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกเป็นเรื่องของการงานช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีมกรเองงานจะมาเยอะนะครับงานจะคล่องตัวมาจากสายสัมพันธ์เดิมๆมาจากคนในครอบครัวนะครับและงานมาจากเรื่องของ เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นงานดีครับคล่องตัวแต่ว่าระวังนิดนึงมันมีโอกาสจะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะครับชาวราศีมกรเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเข้ากับทุกคนได้ดีปรับตัวง่ายนะครับแต่ว่าความเครียดที่สะสมเนี่ยอาจจะไประเบิดหรือไปทะเลาะเบาะแว้งในช่วงปลายปีปลายเดือนคราวนี้ใครก็ตามนะครับที่ทำงานที่มีลูกน้องบริวารชาวราศีมกรเนี่ยจะเจอปัญหาจากลูกน้องบริวารอย่างเช่นลูกน้องลาออกลูกน้องทำงานผิดพลาดทำให้เกิดปัญหาที่ต้องวุ่นวายต้องแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นการดูแลงานอย่างใกล้ชิดการตรวจสอบการติดตามผลของงานอยู่บ่อยๆก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้ลดน้อยถอยลงนะครับ ช่วงจังหวะปลายเดือนเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรบางคนอาจจะถูกชวนก็เลยมีการโยกย้ายการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนที่ทำงานนะครับ เพื่อไปอยู่ในที่ใหม่ที่รู้สึกว่าสบายใจปลอดภัยหรือคุ้นเคยมากกว่านะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรเองรายได้เรื่องของเงินทองเนี่ยจะเข้ามาในแต่ต้นเดือนนะครับคล่องตัวมากๆมาหลายทางครับจากการทำงานจากคนในครอบครัวจากการติดต่องานแต่จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นไม่คาดคิดจ่ายเยอะมากๆจริงๆในสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับจนถือว่าอาจจะไม่เหลือเลยสักบาทก็เป็นไปได้นะครับและคราวนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ ความรักสุขภาพชาวราศีมกรในช่วงจังหวะนี้นะครับความรักของคุณนะครับดีมากๆใส่ใจดูแลกันเอาใจใส่แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะก้าวไปสู่คำว่าการดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลพี่น้องดูแลญาติๆนะครับแล้วก็ความรักเก่าๆนะครับที่ก็จะตามมาแต่ว่าต้องระวังนะครับในดวงของคุณเองมีโอกาสจะขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวอย่างไม่คาดคิดเหมือนกัน ซึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับดูแลในเรื่องความรักเนี่ย เหมือนกับว่าจัดสรรจัดเวลาได้ไม่ถูกต้องไม่ดีพอเพราะนั้นระวังให้มากๆกับเรื่องนี้ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพชาวราศีมกรมีโอกาสจะเจออุบัติเหตุนะครับมีโอกาสจะมีปัญหาในเรื่องของตั้งแต่ช่วงเอวหัวเข่าข้อเท้าพวกนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะนั้นไปไหนก็ระวังหมากัด ระวังหกล้มระวังการเดินหรือการถูกกระแทกเฉี่ยวชนนะครับตกจากที่สูงวันนี้ระวังนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงประมาณปลายปลายเดือนเมษายนนะครับ คราวนี้นะครับลืมบอกไปถ้าเป็นเรื่องครอบครัวชาวราศีมกรมีโอกาสครอบครัวแตกแยกนะครับในเรื่องของปัญหาความรักเพราะนั้นระวังให้มากๆนะครับในเรื่องการใช้อารมณ์ คราวนี้ นะครับข้อแนะนำสำหรับชาวราศีมกรก็คือคำว่า พยายามใจเย็นและอดทนนะครับอย่าต่อล้อต่อเถียงอย่ามีปากมีเสียงนะครับคุณทำดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าด้วยอารมณ์ของคุณที่ระเบิดออกมาเนี่ยอาจจะทำให้มันมีเรื่องของปัญหาบานปลายเพราะนั้นใจเย็นๆอารมณ์ดีถ้ามีปัญหาก็ถอยก็ห่าง วิธีนี้ จะไม่มีการต่อล้อต่อเถียงและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นในเดือนหน้าครับ